กลั่นกรองอีกทีหนึ่งแต่ให้เรารู้ว่าสมุนไพรมีประโยชน์มากมายใช่ไหมคะมีประโยชน์มากมายขอบคุณสำหรับการแชร์นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะใครเข้ามาแล้วยังไม่เคยช้อปปิ้งสินค้าหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเข้ามามีรายได้ในช่องทางไหนนะคะ ก็เข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มได้ค่ะ ในกลุ่มก็จะมีให้ฟรีๆนะคะทุกคน มีกลุ่มฟรีๆให้ แล้วก็มีสายแบบว่าใครที่แบบเป็นสายปั้นช่อง ใครเป็นสายปั้นช่องนะคะ ไปเรียนรู้ดูได้นะใครแบบว่าอยากจะปั้นช่อง มันมีแนวทางช่องทางแบบไหน เขามีพื้นฐานเยอะเลยนะคะทุกคน บางคนก็มาแป๊บเดียวอ่ะเขาก็ได้เทคนิคได้วิธีการ ได้โอกาสนะคะเยอะแยะมากมาย ขอบคุณนะคะทุกคน ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายได้จ้า